จุดเน้นที่ 1 การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านหนองปาดฟานจัดการศึกษาแบบมอนเตสซอรี่ ซึ่งเน้นการเรียนรู้ที่เป็นธรรมชาติของเด็ก โดยให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ การใช้ประสาทสัมผัสโดยตรง ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนา การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง เด็กสามารถเลือกกิจกรรมที่สนใจ เรียนรู้ตามจังหวะของตัวเอง ครูทำหน้าที่เป็นผู้สังเกตและแนะแนวมากกว่าการสอนแบบบรรยาย การจัดห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้แต่มีอิสระและเป็นระเบียบ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ การเรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัส เด็กได้เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัส การทดลอง การสังเกตสิ่งรอบตัว นอกจากการจัดการศึกษาแบบมอนเตสซอรี่แล้ว ทางโรงเรียนบ้านหนองปาดฟานได้มีการบูรณาการ 6 กิจกรรมหลัก ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยทั้ง 6 กิจกรรม มุ่งเน้นให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำและประสบการณ์ตรง 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ และการประสานสัมพันธ์ระหว่างร่างกายกับสมอง 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ช่วยให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัว ผ่านการสังเกต ทดลอง และลงมือทำ 3. กิจกรรมสร้างสรรค์ ส่งเสริมจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และการแสดงออกทางศิลปะ เด็กๆ รู้จักชื่นชมผลงานตนเองและผู้อื่น ภูมิใจในผลงานของตนเอง 4. กิจกรรมเล่นตามมุม พัฒนาทักษะทางสังคม ฝึกการเล่นบทบาทสมมติ และการทำงานร่วมกับผู้อื่น 5. กิจกรรมกลางแจ้ง ส่งเสริมสุขภาพร่างกาย และพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อ รวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม 6. กิจกรรมเกมการศึกษา ฝึกทักษะพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์ ภาษา และการคิดแก้ไขปัญหา ผ่านเกมและของเล่นที่ออกแบบมาเพื่อการเรียนรู้ การจัดการศึกษาระดับชั้นปฐมวัย เป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทักษะพื้นฐานทุกด้าน เด็กที่ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมในช่วงวัยนี้ จะมีความพร้อมในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะต่อไปได้อย่างมั่นคงในอนาคต